Hytarott สวัสดีค่ะวันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ดวงโดยรวมนะคะของชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรทั้งหลายประจำครึ่งปี 2564 นี้นะคะครึ่งปีแรกนี้ มกราคมถึงมิถุนายน 2564 ชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรดวงโดยรวมของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยเก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะโอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะก็ขอเริ่มต้นด้วยการสวัสดีปีใหม่นะคะชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรทุกท่านขอให้ปี 2564 นี้คุณเจอแต่เรื่องราวดีๆเรื่องราวแย่ๆเรื่องราวร้ายๆถ้าเข้ามาในชีวิตขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะมีความสุขกับปี 2564 นะคะชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกร โอเคค่ะมาดูกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะดวงโดยรวมของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างในประจำครึ่งปีแรก 2564 นี้ย้ำกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะว่านี่คือการทำนายแบบเกือบส่วนการทำนายแบบโดยรวมไม่ได้เป็นการทำนายแบบส่วนตัวอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงนะคะอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยเก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรนะคะไพ่สรุปออกมาบอกเป็น6ดาบนะคะ6ดาบเรื่องราวปัญหาต่างๆของคุณเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแต่มันอาจจะยังไม่สามารถจัดการกับปัญหาได้หมดทุกอย่างแต่ข้อดีนะคะของช่วงปี 2564 นี้ของคุณปัญหาต่างๆมันจะไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างแน่นอนเราจะไม่ใช่คนที่ต้องมารับผิดชอบกับปัญหาต่างๆเพียงลำพังอยู่ผู้เดียวอีกต่อไปแล้วจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือ support นะคะอุปถัมภ์ปัญหานั้นๆทำให้เราไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกลำบากใจก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่อนข้างสูงใครที่รอการให้ปัญหาต่างๆที่มันจบลงเนี่ยบอกเลยนะคะว่าในช่วงครึ่งปีแรกมันอาจจะยังไม่สมหวังคุณสักเท่าไหร่แต่จะอยู่ในจุดที่ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างมันอยู่ในจุดที่ประคองได้และตัวคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนหรือไม่ได้มีปัญหาอะไรมาทำให้คุณลำบากใจนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของปัญหาต่างๆอาจจะต้องทำใจเอาไว้นิดนึงแล้วกันเนาะมันอาจจะไม่สามารถที่จะคลี่คลายได้อย่างเต็มที่หรือปัญหาที่มันมีเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้จบสิ้นอย่างสุดๆแต่มันจะมีเกณฑ์ที่คลี่คลายมากขึ้นปัญหามันจะไม่ถาโถมมาในทีเดียวนะคะก็ระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆนิดนึงละกันเนาะชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรนะคะพื้นดวงของคุณเนี่ยไพ่หลักของคุณมันออกมาบอกเป็น2เหรียญ2เหรียญซึ่งหมายความว่าบางทีเนี่ยเรามีความสับสนค่อนข้างที่จะเยอะไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับหลายสิ่งหลายอย่างบางทีเนี่ยปัญหานะคะอย่างที่บอกปัญหาเก่าๆเนาะ8ดาบมันเข้ามาจู่โจมเราทีเดียวจนทำให้เราไม่สามารถที่จะจัดแจงหรือจัดเรียงลำดับต่างๆได้ ทำให้บางทีในเรื่องราวของการจัดลำดับความสำคัญหรือเรื่องราวการจัดลำดับในเรื่องของการเวลาต่างๆคุณอาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงต้นปีนี้ให้คุณเตรียมพร้อมในเรื่องของการจัดแจงปัญหาเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆอย่างมีสติระมัดระวังรอบคอบกับปัญหานิดนึงละกันนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีการผิดแผนในเรื่องของปัญหาค่าใช้จ่ายการเงินอาจจะมีการหมุนอยู่บ้างเพราะฉะนั้นหนี้สินหรือปัญหาตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาคาราคาซังมาตั้งแต่ช่วงอดีตหรือว่าตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ให้ระมัดระวังรอบคอบวางแผนดีๆนิดนึงละกันนะคะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับตัวคุณเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าจะได้รับโอกาสมากขึ้นโอกาสมาจากทางไกลโอกาสที่ไม่เคยคิดที่ว่าจะได้รับการงานที่มีความนิ่งเฉยมาโดยตลอดเนี่ยในช่วงปี 2564 นี้คุณอาจจะได้มีเกณฑ์ที่ได้ขยับขยายตำแหน่งมีโอกาสที่จะได้จับธุรกิจใหม่ๆหรือในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารการพูดกับใครก็มีแต่คนหลงรักมีคนศรัทธามีคนเชื่อมั่นในตัวคุณมากขึ้นในเรื่องราวของโอกาสต่างๆนะคะได้มาเต็มเปี่ยมเลยไม่ต้องกังวลเลยอย่างที่ฮายอยากให้ทุกๆท่านระวังก็คือเรื่องของการจัดเรื่องของเวลานิดนึงละกันนะคะให้เห็นว่าโอกาสของคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงได้เรียนรู้ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆบางอย่างและยังต้องมีการทำเรื่องเก่าๆไปด้วยปัญหาเก่าๆก็ยังคงต้องแก้ไขไปด้วยเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวจะมีการจัดเรื่องของเวลาไม่ทันนะแล้วเดี๋ยวจะเหนื่อยเอานะคะยังไงก็ต้องอดทนนิดนึงนะในเรื่องของการงานเนี่ยมั่นคงมากๆเลยนะคะใครรอการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือสอบบรรจุต่างๆมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงใครที่ผ่านความผิดหวังมาเยอะพ่ายแพ้มาเยอะนะคะกำลังจะประสบความสำเร็จกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆแล้วเนาะนะก็เอาใจช่วยนะคะในเรื่องของการเงินก็ระวังนิดนึงนะมีเกณฑ์ที่จะเงินหยุดนิ่งเงินไม่ทันถามว่ารายได้เนี่ยมันได้มาตลอดนะคะเงินเต็มมือตลอดแต่มักจะหมดไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือมีการได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างซึ่งต้องหมดเงินไปกับที่อยู่อาศัยหมดเงินไปกับเรื่องของสุขภาพร่างกายหมดเงินไปกับการกินหมดเงินไปกับในเรื่องของการสังสรรค์การปาร์ตี้นะคะหรือว่าเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองหลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้ทำงานอยู่ในระดับหัวหน้านะคะอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่ต้องใช้จ่ายเยอะนิดนึงเพื่อ ภาพลักษณ์หรือเพื่อสิ่งต่างๆนะยังไงก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงละกันนะคะทุกอย่างมันจะไปในทิศทางที่ดีเนาะแต่มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นสักเท่าไหร่ในตลอดระยะเวลา6เดือนแรกของปี 2564 เนี่ยจะมีทั้งปัญหาจะมีทั้งความมั่นคงจะมีทั้งเรื่องของการเงินจะมีทั้งคนให้ความสนใจให้โอกาสเราเนี่ยมีครบทุกรสชาติเลยนะคะชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรและที่สำคัญคนโสดนะคะจะมีมากกว่า1คนเข้ามาในความรู้สึกคุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องสับรางเกิดขึ้นนะคะความมั่นใจของตัวคุณหรือความมีเสน่ห์ของตัวคุณในช่วงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆอาจจะมีเรื่องราวรักทางไกลเกิดขึ้นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างจังหวัดรักของการรอคอยเกิดขึ้นนะยังไงก็เอาใจช่วยละกันนะคะมันก็ไปในทิศทางที่คุยกันไปเรื่อยๆยังไม่ได้ที่จะมีความชัดเจนเท่าไหร่นะคะสำหรับคนมีคู่นะ The Empress อาจจะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นใครรอการมั่นหมายใครรอการแต่งงานรอการตั้งครรภ์รอการเปิดตัวมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูทุกอย่างมันอยู่ในจุดที่พอมันเด่นมันเด่นสุดๆพอมันจะตกเนี่ยมันก็เหมือนกับเราอาจจะเซนิดนึงยังไงก็วางแผนทุกอย่างให้ดีๆนะคะชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ละกันเนาะใครนะคะชอบในการอ่านไพ่ชอบในการทำนายของไฮอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์เนาะ Line Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่างติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเพราะว่าการดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะมีความละเอียดแล้วก็มีความแม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรขอบคุณค่ะ